ไปส่งเด็กๆกลับมาแล้วก็จอดซื้อไก่ค่ะทุกคน ไก่ย่างค่ะ
อัน
ทางเข้าบ้าน
ไปหาอันบักเขือคืนบ่มีบักแดงเพิ่นไปหาให้
ทางเข้าบ้านเรามื้อเช้าเพิ่นไปหันลาเพิ่นไปถามหาได้สองหน่วย
เออ เดี๋ยวสองหน่วย
อ่าต่อไปก็จะมีเมนูตำกล้วยนะคะคุณน่ะโอ
ตำกล้วยตำส้ม
้ยกล้วยงามขนาดอุ้ย
กล้วยบ้านเฮาได้นี่
อ้ออุ้ยสวยมากเลย
เออ เอองามยังว่าเป็นตาแซ่บคักก็ยังว่า
หน้าหมู่บ้านของเรานี่เองนะคะ
ปลาแดกตวงๆเลยล่ะ
ไก่ร้านนี้อร่อย น้องสมายชอบการันตีเลยว่าอร่อยค่ะ แซ่บๆนะคะ ปิ้งย่างปิ้งย่าง เมนูปิ้งย่าง เนี่ยก็แวะ
เอาแซ่บด้วยมันว่า
ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะมีเนื้อนะคะ อ่าถ่ายคลิปนิดนึงนะคะ
ต้มแซ่บเนื้อลาบเนื้อ
ถ่ายคลิปนิดนึง เราจะเอาคลิปยาวนะคะวันนี้ มา อ่า <laughs> มาให้ดูว่าไก่ร้านนี้อร่อยนะคะ อืมคุณเป็นตาแซ่บทุกอย่างเลยนะคะ กล้วยที่ออนซอนเห็นและกะอยาก
อืม อันต้นกล้วย
น้อคุณค่ะ ออนซอนกล้วยด้วยค่ะ ต่อไปเพิ่นก็จะพัฒนาเป็นส้มตำแล้วก็ตำกล้วยตำต่างๆ มันต้องมีตำด้วยเนาะมีไก่ย่างแล้วมันต้องมีตำ
เนาะ มีอยู่ค่ะ
สูตรไก่ย่างเพิ่นแซ่บหลาย
กำลังปรุงปลาแดกอยู่ว่าสิแบบรสใดรสใดอยู่
ค่ะ
เออขายไก่ไปซะก่อน
แมน นี่ได้คลิปยาวหนึ่งคลิปแล้วนะคะ ในแต่ละวันเราก็ต้องหาคลิปยาวหาคอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์บ้านๆนี่แหละ มีอะไรก็จอดถ่ายไปทุกที่ทั่วแดนเลย <laughs> แวะจอดทุกที่ทั่วแดนก่อนสิฮอดเฮือนนะคะ
<laughs>
ทางเข้าบ้านเรานะคะ
โอ้ยกล้วยแต่นี่ก็แต่อันซ่อนคักก็ยังว่าโอ้ย
ค่ะ หน่วยใหญ่เนาะ
อือ
อืมมื้อนี้คือสิได้ตำอยู่บ่หรือหอยโซ่วะ
มื้อนี้บ่ หอยซ้อไว้ก่อน
หอยโซ่ก่อนเพิ่นว่ามือใหม่ เดี๋ยวให้หาเครื่องก่อน
<laughs> เพราะว่า เพราะว่ามันเครื่องบ่ครบ
ค่ะ
ลูกไปหาก่อน
น่ะ
เดี๋ยวเขาเข้าอำเภออยู่เดี๋ยวเขาออกมาพุ่นล่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราต้องแวะแล้ว เราเห็นกล้วยแล้ว <laughs> เมนูตำกล้วยต้องมานะคะ
กล้วยกับกล้วยจักหน่อยก็สิมีกล้วยฉาบกล้วยน้ำว้าอันนี้มาขาย
ได้เลย อ๋อ ค่ะ
วีละยี่สิบสี่สิบ
ใกล้ๆบ้านลุงเรานี่เองนะคะทาง
กล้วยอันนั้นนะกล้วยอันหอมทองแล้วนะ
ค่ะแม่เหมียวก็จะกลับแล้วค่ะ
มีขนมกล้วยฉาบมา
ค่ะแค่หนึ่งคลิปนะคะทุกคน <coughs> พูดคุยกันสักนิด แวะซื้อกับข้าวก่อนเข้าบ้านค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายคลิปแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆได้นะคะ ตอนเช้านะคะ แม่เหมียวจะทำคลิปให้ได้ คลิปยาว อ่า คลิปยาว คลิปสั้น คลิปยาว ภาพนิ่ง สตอรี่ ข้อความนะคะ พยายามหนึ่งวันให้มันได้ครบนะคะ ครบแล้วก็ อืม ส่วนแม่เหมียวตั้งเป้าไว้ว่าให้มันได้ สิบห้า อืม สิบห้าถึงยี่สิบ ในแต่ละวันนะคะ เพราะว่าแม่เหมียวผ่านการสร้างรายได้แล้ว ถ้าเราลงเยอะ เราก็ได้เยอะ ถ้าเราขยัน ขยันลงคลิปสม่ำเสมอ อืม สามสิบ นาที หรือหนึ่งชั่วโมงลงครั้งหนึ่ง แล้วก็หมั่นตอบคอมเมนต์ อ่า ไปสร้างปฏิสัมพันธ์หน้าฟีด อ่า ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ สำคัญก็คือดูคลิปจบ อ่า คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ ถ้าชอบก็ อ่า สามารถแชร์ได้นะคะ อ่า กดไลค์เราต้องกดไลค์อยู่แล้วแหละ ดูคลิปจบเราก็กดไลค์คอมเมนต์นะคะ อืม ให้คอมเมนต์ให้ตรงตามเนื้อหาที่เพื่อนทำคลิปนะคะ ระบบเขาก็จะนำส่งมองว่าเราดูคลิปจบและก็เข้าใจใน อ่า คลิปนั้นๆนะคะ ถ้าเราไปถึงก็สวัสดีสวัสดีทุกคลิปมันก็ไม่ได้นะคะ อ่ะ สวัสดีก็ได้อยู่ แต่ว่าเราต้องต่อด้วยเนื้อหาที่มันตรงกับคลิปของเพื่อนที่เพื่อนนำเสนอนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคการทำคลิปของแม่เหมียวนะคะ ทุกๆคนก็สามารถเอาไปนำปรับใช้ในโปรไฟล์ของตัวเองได้นะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะทุกคน สู้ๆค่ะ เพื่อเงินในอากาศนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ